สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเบสคนเดินป่านะครับทุกคนครับก็วันนี้นะผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมมากับพี่วิชัยนะครับก็ตอนนี้เนี่ยผมนะครับได้เจอเห็ดโคนแล้วนะครับก็ผมเนี่ยลองมาเดินเล่นๆดูนะครับก็เจออยู่สามดอกนะครับพี่ๆครับก็คือแบบดอกตูมสวยมากเลยนะ โหผมไม่คิดว่าผมจะเจอนะครับพี่ๆนี่นะผมไม่ได้มาคนเดียวนะผมมากับพี่วิชัยนะครับผมนี่เลยนะครับ
สวัสดีครับผม เจ เอ็น ชายอารมณ์ดีนะครับพี่ๆใช่
นี่เรามากันสองคนนะ ก็ตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามาหาเลยนะ
นี่เราตามหาเพื่อนมันจนเจอนะ นี่เห็นปะ
เจอไหมทุกคน ดอกตูมนะครับแล้วก็นี่โอ้โห
นี่ หวานเจี๊ยบ
อันนี้คอมๆนะครับพี่พี่เอฟ
นี่
ซี
หวานเจี๊ยบ
เจอไหม
คอมๆเลยนะน่าจะมีตูมกว่านี้นะเบ้นะ
ใช่พี่มันต้องหาดูครับมันต้องเดินดูเงียบๆมันเพิ่งขึ้นนะทุกคน
ใช่ใช่
ก็ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยมาขุดกันเลยดีกว่านะครับ นะก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามแล้วก็ฝากเข้าไปติดตามพี่วิชัยกันด้วยนะครับผม
ครับ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาขุดเห็ดกันเลยดีกว่าครับผม นี่เลยนะทุกคนนะ ขึ้นมาสามดอกเองอะ
พี่ เหมือนน้องเบสจะเจอแล้วนะครับ
ใช่พี่วิชัย
อืมใช่ป่ะพี่
โคตรสวยเลยดูดิ
ว้าว
คอมๆนะ
สวยงามใช่ สวยมาก
เจอไหนดิพี่ โอเค โห อันนี้ก็คือเราเพิ่งเข้ามาเองนะทุกคน
ใช่เจอแล้วนะ
ใช่เดินเข้ามาปุ๊บเจอปั๊บเลยอะ เดี๋ยวเรามาคุยกันเลยดีกว่านะครับพี่พี่สิ
ใช่
โอ้
สุดจริง โอ้ยเบคขาตั้งแขนมันนิ่ง แป๊บนะ
เอาเลยพี่ ตอนนี้ผมเห็นเห็ดก่อน
ว้าว โอ้โห
นี่ทุกคน
ว้าว ธรรมชาติล้วนๆเลย นี่นี่ให้พี่ๆดูใกล้ๆ
ดอกสวยมาก
ให้พี่ๆดูใกล้ๆนี่ ต้นสวยมากเลยพี่
คือแบบ ใช่สวยมากเลยทุกคน
นี่ ว้าวบริกูดอือหือว่าอ่าไม่รู้ว่าถ้าเราหาเห็ดได้เยอะๆเนี่ยไม่รู้ว่าถ้าเราส่งเห็ด ไปให้ เอฟ ซี ที่ต่างประเทศเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะเบสนะ
ใช่
หรือว่ามันอาจจะเปื่อยระหว่างทางหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะหรือว่าเราอาจจะส่งเห็ดให้ เอฟ ซี ทาง อ่าไทยแลนด์ด้วยนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าไม่น่าจะได้นะเพราะว่าอ่า
มันกว่าจะไปถึงนะ
ใช่ไม่ใช่เพราะว่าพรุ่ง้นี้
โอ คอมคอม
มันไม่ได้มันก็ไม่ได้เน่าง่ายๆนะผมว่า มันไม่ได้ต้มไง
โอ้สวยพี่
ว้าว
คอมคอมเลย
อืม สวยมาก สวยนะ ต้องแต่งเลยนะถ้าสวยนะ <laughs> ดูดิ very good very good ดู โอเค
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ย
ก็ได้ไปแล้วส่วน
จะเดินหาต่อพี่ใส่ถุงเลย
ยุงกัด
<laughs> ยุงเยอะนะ
ลำบากมาก ใช่ โอเค let's go let's go
ไปพี่ระวังลืมมีดนะ
โอเค
เดี๋ยวพี่ถือให้เดี๋ยวเรา เดินหาดูแถวนี้แหละ
วันนี้ก็เราก็ต้องได้เจอหน่อไม้มาก
ถ้าเจอหน่อไม้เราก็เก็บหน่อไม้ไปกินด้วยพี่
เพราะว่าพี่นี่ชอบปอดหน่อไม้มากเลย ก็รับชม กันไปเรื่อยๆนะครับ เจอหน่อไม้อันเล็กมาก อืมเล็กมากไม่ตัด
หน่อไม้เหรอพี่ หน่อไม้อ่ะ
ใช่ เบอร์สั่งนี่เอ็มมาหายัง
ยังเลยพี่
ยังใช่ไหม
ยังครับ
ที่หาฝั่งนี้นะ
อ่ะ
อืม ก็ตอนนี้เนี่ยข้างหน้า
โหทุกคนแปลกมากเลยเห็ดขึ้นน้อยอ่ะ น่าจะเป็นเห็ด เห็ดกระจายหรือเปล่านะ อาจจะเป็นเห็ดพวกเห็ดกระจายนะครับพี่พี เอฟ ซี ก็คือแบบยุงเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ เจอไหมพี่ชาย
เยอะ
เจออะไร
เป็นหน่อไม้
หน่อไม้อ่ะ
หน่อไม้ก็ ได้นะ
ใช่หน่อไม้เราก็สามารถนำไปกินได้นะ แต่ว่าหน่อไม้มันแบบ ยังเล็กอยู่เลยด้วย
ใช่ได้อยู่นะ
แต่กินได้อยู่นะ
กินได้ ถ้าเล็กเกินเราก็ไม่เอาไปไงเบ้
ใช่
สนุกก็สนุกนะยุงก็กัดน้องเบสนะ
ใช่พี่
ผมว่าเมื่อกี้มันจะ ไม่ไฟมากนะ
อืมถ้าเป็นเห็ดหมู่อ่ะมันขึ้นเยอะกว่านี้นะแต่น่าจะเป็นเห็ดกระจายอ่ะ โอเคครับพี่พี เอฟ ซี ครับเดี๋ยวเราเนี่ย เดินห่างกันต่อเลยดีกว่านะครับไม่รู้ว่าเราจะเจออีกหรือเปล่านะก็เราเจอมา สามสี่ ดอกแล้วนะครับพี่ๆครับก็เราเพิ่งเข้ามาเองนะ ไปเดี๋ยวเราเนี่ยเดินห่างกันต่อเลยดีกว่าผม
เห็นปะ
นี่นะครับทุกคนเราก็ได้เดินมาเจอแล้วนะครับผม
เออหัวหลุดเลย
สองดอก
หมวกกันน็อก
<laughs> อ่ะเดี๋ยวผมขุด
อุ้ย
นี่นะ เป็นเห็ดชุดเล็กนะแบบเห็ดดอกเล็กอะทุกคน
<laughs> หวัดเจี๊ย
เอาไป
เจ็ด
ขามันก็เอาไปต้มกินมาม่าได้
ขาก็ได้ขาก็ไม่เว้นนะพี่พี่จังหวะนี้
เก็บหมดนะครับพี่
จังหวะนี้ขาไม่เว้นนะ
นู่นอีกข้างในหนึ่ง ข้างในนู่นอีกดอกหนึ่งนะครับ โอ้ย
เห็ดกระจายนะ
ใช่พี่เป็นเห็ดกระจายอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
เห็ดกระจายเราก็ต้องเดินกระจายใช่ไหม
ใช่ อืม
นี่เหรอ
อ่ะ
เจออีกแล้วใช่ ใช่ ว้าว
ลองเดินหาดู มันน่าจะขึ้นอยู่บริเวณแถวนี้แหละผมว่า
อืม มันอาจจะมีตุ่มก็ได้นะพี่นะ
เอออาจจะมีตุ่มๆอ่ะ
ถ้าตุ่มๆส่วนมากตุ่มๆจะอยู่เป็นกลุ่มนะ
อืม
โคตรเยอะ
ก็คือเห็ดเนี่ยเราไม่ต้องเข้าป่าลึกเลยพี่ๆมันขึ้นข้างทางเองนะ ไปเดินหาต่อเลยดีกว่าครับ ทุกคนตอนนี้พี่วิชัยเจออีกแล้ว เบาๆเบาๆพี่
มันแอบใต้ดินด้วยพี่พี่ ว้าว อุ้ยไอ้เบสกูเหยียบกูทำตัวหัวมันหลุด
โอ้ย
ไอ้เบสมึงระวังกองนี้น่าจะน่าจะมีอะไรฮะ
เบาๆเบาๆ เบาๆ
อะไรนะ กองนี้อะไร
เคลียร์ดูดิ
นี่นี่นี่มันอยู่ใต้ดินเลยนี่โอ้ยกูเครียดโดนหัวหลุดหมดเลยนี่ เนี่ยมึงดูดิ
เชื่อ โอ้โห เสียดายเลยเนอะ
เฮ้ยหัวมันหลุดเฮ้ยเต็มเลยนี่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  มึงเห็นป่ะมึงเห็นป่ะ
มันทิ้งหัวก็หลุดดูพี่ โอ้ย
นี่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  โอ้กูเขียนหัวหลุดเลยอะ
โอ้ดอกสวยมากพี่
ใช่
ข้างหน้านู่นเองนะครับ เจอไหมทุกคน
เฮ้ยกูเขียนหัวหลุดเลยเมื่อกี้นี่ดูดิ น่าเสียดายมากเลยนะ
เดี๋ยวเราขุดกันเลย
ไอ้เบ๊แป๊บนึงนะ ว้าว นี่เลย นี่หัวตรงๆนะ
สวยงามมาก
นี่พี่พี่พี่เขี่ยเมื่อกี้หัวหลุดเลยเห็นปะ
หัวหลุดเลยเหรอ
ใช่ อืม
เดี๋ยว
อืม นี่นี่นี่
นี่เลย
ว้าวอันนี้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 อันใหญ่นะ
เออใช่พี่นู่นอีก
แล้วก็มีตัวนู้นดอกหนึ่งพี่ดูดิ
มีเต็มนู่นอีกนะ
เออ เนี่ยกล่องนี้น่าจะมีเบ๊เบ๊เอ็นเดินดีนะตรงเนี้ยเหมือนเหมือนมันมีอีกนะ นี่พี่ นี่นะ เจออีกนะ
นี่
อืม โอ้ สวยงามมาก ไอ้เบ้ใจเย็นนะ
โอเค เอาพี่โอ้โหดอก
ดูดิดอกใหญ่ปะ
ดอกโคตรใหญ่เลยนะครับ อ่ะ
ดอกใหญ่มากเลยพี่ อืม ว้าว
ดอกใหญ่ดอกใหญ่
โอ้ต้มมาม่าแซ่บ ต้มแซ่บโอ้โหหวานเจี๊ยบ
<laughs> เอานี้
เบ้เอามาเลยเอามาเลย เอามาเลยนั่นแหละเอามา มามามา
โหมันมัน
มันมันเลยนะพี่โอ้
อ่ะ
เอามาใครมาไม่รู้ใครมาไม่รู้รีบขุดรีบขุดเร็ว เร็วเร็วเร็ว รีบขุดรีบขุดไอ้เบ๊ใครมาไม่รู้เร็วเร็วเร็วขุดขุดขุด
หมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวลอง เดินหาดูรอบๆดูพี่
ดูดิดูดิ โอ้โห ใครมาไม่รู้ไอ้เบ๊ ไอ้เบ๊มันจะเสียงดังนะ
ได้เลย เห็ดเนี่ยกำลังจะขึ้นเลยนะครับพี่พี่ เอฟ ซี คิดว่าเห็ดโคนทุกคนไม่ใช่ ก็คือเราเนี่ย จะต้องเดินหาเรื่อยๆนะพี่ๆ เพราะว่าเห็ดเนี่ย มันกำลังจะขึ้นเลยนะครับ โหทุกคนคิดว่าเห็ดโคน มันไม่ใช่เห็ดโคนนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินห้างกันต่อเลยดีกว่าครับผม นี่เจอแล้วทุกคน
ไป อีกแล้วขุดเลยเบ้ขุดเลย ขุดเลยมามั่นเลยนะ
เนี่ยนะ
ขุดเลยเบ้ขุดเลยพี่ให้อีกขุดตามสบายเลย ขุดเลย
นี่ นี่เลยทุกคน
อุ้ยพี่พี่
เป็นเห็ดเห็ดดอกเล็กหรือไม่ก็ดอกกลาง
โหยุงกัดยุงเยอะมาก
ยุงเยอะจริงพี่ชาย
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ ใส่ไปในถุงเลย
ใช่ใช่ใช่แล้วเบ้
นี่นะทุกคน
พี่ดูดิ
โอ้โห
โอ้ยยุงเยอะมากอุ้ย
ได้ได้ได้เยอะอยู่นะ
โอ้ยยุงเยอะ ไอ้เบี้ยเดี๋ยวเราเอาเห็ดนี้ไปกินด้วยป่ะ
เอาไปกินนั่นแหละ
นี่นี่นี่มานี่ด้วย
อันนั้นเอาไปเลยพี่ เก็บเลยก็ได้
เห็ดเห็ดนี่นี่อยู่นี่
โอ้เราต้องมุดนะพี่พี่ เอฟ ซี โอ้ย
ใช่อันนี้มาเบ๊
ใช่พี่
กำลังอ่อนๆอยู่นี่
เห็ดเนี่ยมันขึ้นแบบกระจายนะครับพี่พี่ เอฟ ซี
เบ๊เจอป่ะ
ยังไม่เจอเลยพี่
เมื่อมันขึ้นในที่ที่ชื้น ที่ชื้นแต่ไม่ชื้นมากนะ
น้ำค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับทุกคน ไปเราเดินหาต่อเลยดีกว่านะครับ เนี่ยทุกคนเจอแค่สามดอกนะครับพี่ๆครับ เห็ดนี่คือเห็ดกระจายนะทุกคนนะ นี่ ดอกใหญ่ด้วยนะครับพี่ๆสามดอก นะครับ ไปเดี๋ยวเราหากันต่อเลยดีกว่าครับผม นี่เลยนะทุกคนเมื่อกี้นะผมเดินผ่านมานะครับผมไม่เจอนะก็คือพี่วิชัยมาที่หลังเนี่ยเจอนะครับทุกคน โห เห็ดเนี่ยมันเพิ่งจะขึ้นเองนะครับ นี่เลยนะ
ใช่ไหม
แจ่มเลยพี่ แต่มันขึ้นแค่นี้เหรอ
น่าจะมีเพื่อนอีกนะ
ต้องเดินหาดูเพื่อนมันนั่นแหละ
ใช่
โคตรปั่นเลยผมเดินมาไม่เจอ ดอกกระตีหนึ่งดู
นี่นี่นี่เดี๋ยวพี่จะขุด ต้องขุดวิธีขุดให้แบบตำนานนะ
โอเค
แล้วก็จะต้อง จะต้องวิดพื้นก็อย่างนี้สามทีเพราะว่ามันมีสามดอก
อะไร
ใช่แล้วเราก็จะหาเพื่อนมันจะเจอนะ มันจะมีเพื่อนเพิ่มถ้าเราทำอย่างเงี้ย นี่ เดี๋ยวไปเอาอันนี้มา นี่จะต้องควบมีดก่อนนะพี่ นี่เพราะว่ามันเป็นเห็ดชุดแรกของเดือนนี้เลยนะ ที่หายากมากๆเลย
ใช่ใช่
นี่ค่อยๆเขี่ยนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นรอยนะพี่พี่
เดี๋ยวผมจะดูรอบๆนะ
เอ้ยเด็กเองห้าอยู่แถวนี้แหละ แล้วขึ้นเห็ดในตำนานนะพี่เราจะค่อยๆเขี่ย ค่อยๆเขี่ยไปเรื่อยเลยนะ ค่อยๆเขี่ยนะพี่
ก็คือพี่ เอฟ ซี ครับเห็ดเนี่ย เพิ่งจะโผล่ดินเองนะ
โอ้ยดูเยอะ โอ้ยดูพี่ตาโอ้ย
พี่ชายรีบขุดเลย
นะครับ
เดี๋ยวเราจะเดินหากันต่อ
เขี่ยลึกๆนะผมนะ แล้วก็เขี่ยขึ้นมาปึ๊บ ปึ๊บนี่นะครับผมนะ เขี่ยขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะ ปึ๊บ นี่
ไม่แน่คืนนี้นะผมเนี่ยอาจจะมานะครับทุกคน อาจจะมาส่องดูกับเพื่อนนะ เพราะว่า มันเพิ่งเจอโผล่ดินเองอะ เมื่อกี้เนี่ยผมเดินผ่านนะครับผมไม่เจอนะ อือหือ เพิ่งโผล่แบบนี้เนี่ยผมจะ เจอยังไง <laughs> ดอกแบบหัวเพิ่งโผล่ดินเองอะ ก็ปีที่แล้วเนี่ยผมก็เคยมาหาดูแถวนี้นะครับผมก็เจอนะครับ บางทีมันเนี่ยอาจ อาจจะยังไม่โผล่ดินอาจจะเป็นไปได้นะครับ
โอ้ยสวยงามมากเลยพี่ดูดิ ทำได้เลยนะ อืม
ตรงนี้ก็น่าจะมีนะ ไหนพี่วิชัย
นี่
สี่ดอกนะพี่ๆนะ
สีดอกสวยงามมากเลยนะคือตุ่มแบบสดๆเลยพี่ๆโลเลยห้าหกร้อยเลยนะชุดแรกเลย
ใช่ ไป เดี๋ยวเราเดินหากันต่อเลยดีกว่าครับผม
ไปเลย
นี่นะทุกคน
พูดได้ป่ะ
ผมเนี่ยได้มาเจออีกสองดอกนะครับ ฮะ
น่ะ
เจอไหมพี่ชาย
ดอกเดียวใช่ปะ
สองดอกเนี่ย สวยๆอยู่เลย ขุดเลยไหม
อืม นี่มันคือเห็ดกระจายนะวะ
ใช่พี่ แสดงว่าพวกมันต้องอยู่แถวนี้แน่ๆเลย
อืมมันต้องมีพวกมันอีกนะ อืม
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 เห็ดดอกเล็กด้วย
อืมอันนี้เห็ดเล็กเพราะในหลายพื้นที่นะมันจะมีเห็ดเล็กเห็ดเล็กกับเห็ดใหญ่นะท่านผู้ชม
ใช่ครับ นี่เลย เดี๋ยวผมจะลองเดินหาดูแถวนี้พี่ไม่แน่หรอก เมื่อกี้เนี่ยเราก็ได้เดิน ไกลเลยนะครับทุกคน เพิ่งมาเจอสองดอกนะครับ พี่ชาย เจอเปล่า โอเคทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยเดินหาต่อเลยดีกว่านะครับ
เจออีกแล้ว
เรามาเจออีกแล้วนะครับพี่ๆครับ
ว่าจะกลับแล้วแต่ก็เจออีกนะ
ใช่ นี่เลย ทุกคนดูครับมันเพิ่งขึ้นเองอะพี่ชาย
อ๋อจริงๆด้วย
ว้าว
สวยนะ
ใช่แต่มันโดน
อยู่ในพุ่มไม้ด้วยแอบโคตรเนียนเลย น่าจะอยู่ข้างล่างแบบนี้
เป็นเห็ดกระจายเท่านี้น่าจะขึ้นอีกนะ
อืมใช่
เห็ดมันเพิ่งขึ้นอ่ะพี่ๆครับ
พี่ดูดิ มันแอบอยู่อย่างเนียนเลยนะ
ใช่ขุดเลยไหมพี่
คุณเลยคุณเลย โอ้โห แบบก้าวมันตูมมากเลยนะเบส
อืม โอ้โหสวยมากทุกคน
อือวางก่อน ได้แล้วหนึ่งลาย
อันนี้มันอยู่ใต้หินนู่น
ใช่ โอเบเอ็มมองขึ้นมาเองตาดีนะว่ะ
อืม
เออ ระยะไกลนี่น้องมองให้น้องเบ้นะไหมพี่ เอาเอาพุ่มไม้ออกก่อนไหม
ได้ได้อยู่ นี่คอมคอม
ความจริงพี่ดูดิ ของแท้
ของแท้ ของแท้เลยใช่ไหม
ของแท้
แท้หรือแท้
โอ้ยเป็นกองเลยนั่นน่ะไอ้เบ้มันอย่าอย่าจับอย่างนั้น
นี่
ก็มันจะข้ามันจะหักไง เอาขุดขุดเข้าไป
นี่ ประมาณนี้
ว้า ว very good very good เลยนะ
กระจกนี้มีอยู่
อะไรอ่ะ หนึ่งสองห้าหกดอกเลยโอ้โห
ห้าดอกหกดอก นี่ทุกคนกระจกนี้นะครับ
หนักเหมือนกันนะเนี่ยหกดอก
ใช่เยอะอยู่นะ
เยอะอยู่เยอะอยู่
ไหนวันนี้เราได้ขนาดไหนพี่เอามาดูเลย
อืม เบ๊ะ
นี่เลยนะครับ ใส่ไป นี่นะทุกคนเราก็ได้ประมาณนี้นะครับ
สวยทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ นี่ดอกนี้ดอกใหญ่
สวยทั้งนั้นเลย
โหดอกใหญ่นะ
ว่าแต่มันกระจายไกลมากเลยนะ
ใช่ครับ
กว่าเราจะหาได้แต่ละจุดพี่พี่ ดูดิ
โอเคพี่ไงเอาไงต่อ
เฮ้ย กลับดีกว่ามั้ง
เดี๋ยวค่อยมาใหม่ไหมหิวข้าวละ นะครับโอเค
เดี๋ยวให้ชาวบ้านที่เหลือนะมาคอยมาเก็บแถวนะที่อาจจะขึ้นนะเพราะว่าเราเนี่ยก็น่าจะเอาประมาณที่
ทุกคน
สองคนแล้วนะ
ใช่เราแค่พอกินนะทุกคนนะ
เราแค่พอกินเดี๋ยวชาวบ้านไม่ได้กินอีกนะพี่
ก็โอเคครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ผมเนี่ยก็ต้องขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ พี่ๆท่านใดที่ชอบนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ได้ทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะปิดคลิปแล้วก็เดินทางกลับบ้านนะครับระหว่างทางผมก็จะเดินหาด้วยนะครับผมโอเคพี่ๆครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ